มาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่สามกันครับสวัสดีครับคุณเจ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับผมคุณเจตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหนครับ
แถวบางบัวทองครับผม
บางบัวทองนะคุณเจกับผมเคยคุยกันแล้วหรือยัง
ยังครับผมครั้งแรกครับ
ครั้งแรกแล้วปกติติดตามฟังรายการสดหรือว่าหรือว่าย้อนหลังเป็นหลักครับ
เอ่อส่วนมากจะจะเป็นย้อนหลังนะครับผมฟังตอนขับรถอะไรเงี้ยครับ
ส่วนมากจะเป็นย้อนหลัง เออได้ได้ได้ฟีลลิ่งนะ
ใช่ครับ
<laughs> โอเคคุณเจมาว่ากันถึงเรื่องนี้ครับย้อนกลับไปเมื่อ
ครับ
สี่ถึงห้า ปีที่ผ่านมาชื่อที่ตั้งอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะ
ได้ครับ
ผมถามเป็นวงกว้างว่า แถวไหน ในกรุงเทพหรือว่าต่างจังหวัด
โอ้เอากรุงเทพแล้วกันครับ
เอากรุงเทพที่หนึ่งก็แล้วกันนะ
ใช่ครับ
สองหนึ่งสามเขาคือใครเป็นยังไงฮะ
ครับผม อ่าก็คือเมื่อช่วงประมาณช่วงสี่ห้าปีที่แล้วครับผม
ครับ
ทีนี้คือผมอ่ะเอ่อได้ทำงานอยู่ อยู่ค่อนข้างไกลบ้านนะครับ
อืม
ทีนี้ตอนนั้นก็ตอนนั้นคือผมเองก็เอ่ออดทนเดินทางครับผมไปกลับไปกลับนั่งรถไปกลับอยู่เงี้ยครับผม จนมีอยู่วันนึงเนี่ยคือรู้สึกเหมือนกับว่าเออเราก็เหนื่อยเพราะผมทำงานแบบว่าเป็นกะด้วยครับมีเช้ามีกลางคืนอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ทีเนี้ยผมก็เลยคิดว่าเออเดี๋ยวผมจะแบบเออลองหาห้องอยู่แถวที่ทำงานเลยดีกว่านะครับประจวบเหมาะกับมีพี่พี่ที่ทำงานด้วยกันในออฟฟิศกันนะครับ
อืม ครับ
เขาเหมือนเขาจะขอเออเขาจะย้ายออกพอดี
อืม
ทีนี้ผมก็เลยแบบโอเคเดี๋ยวผมผมอยากไปอยู่ต่ออะไรเงี้ยครับผม
ครับ
<coughs> นะครับ ทีนี้เอ่อตอนนั้นก็เลยมาขอแม่ก่อนเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ผมจะต้องออกไปอยู่ข้างนอกเลยครับ
ครับ
นะครับผมทีนี้ผมก็เลยมาคุยกับแม่ว่าเออเนี่ยจะไปอยู่ห้อง ต่อจากพี่ที่ออฟฟิศนะเขาเป็นพี่ผู้หญิงไงครับผมเหมือนห้องตัวนี้เหมือนห้องเนี้ยเขาเอาไว้เหมือนกับว่าเก็บของครับผมมานอนบ้างไม่นอนบ้างอย่างเงี้ยครับผมส่วนมากจะเอาไปเก็บเสื้อผ้าเก็บอะไรมากกว่า
อืม ครับ
นะครับผมแม่ก็ไม่ติดอะไรนะครับพอโอเคตกลงกันเสร็จปุ๊บผมก็พา วันแรกที่ผมเข้าไปดูไปดูห้องเนี้ยครับผมผมพาแม่ผมมาไปดูไปกันสองคน
อืม
นะครับผมพอเข้าไปถึงปุ๊บเนี่ยครับพี่เขาก็ให้กุญแจมาครับผมแต่ว่าวันนั้นที่ผมไปเนี่ยคือของในห้องของพี่เขาก็ยังมีอยู่นะครับพวกเสื้อผงเสื้อผ้าอะไรเงี้ยครับผม
อืม
ทีนี้ เอ่อพอเอ่อ ไปถึงปุ๊บผมก็เปิดประตูเข้าไปนะฮะ
ครับ
ทีนี้แม่เอ่อแม่แม่ก็บอกว่าเออพี่เขาอยู่กับใครก็เลยว่าอ๋อพี่เขาอยู่คนเดียวแต่ว่าตอนนี้พี่เขาไปทำงาน
อืม ครับ
นะครับผมแม่ก็ไม่แม่แม่ก็ตอนนั้นก็คือยืนรออยู่หน้าห้องครับไม่ได้เข้ามาส่วนผมก็คือเขาแค่เข้าไปดูว่าเออห้องนงห้องน้ำอะไรเงี้ยผมก็เป็นห้องสี่เหลี่ยมครับ
ครับ
พอผมเอ่อเปิดประตูเข้าไปนะครับฝั่งซ้ายมือมันจะเป็นเตียงครับ
อา
เตียงประมาณห้าฟุตนะครับ
อา
ฝั่งขวามือเนี่ยจะเป็นชั้นวางทีวี
ครับ
นะครับผมพอมองตรงไปเลยครับผมเป็นประตูห้องน้ำซึ่งมันตรงกับประตูทางเข้าพอดีนะครับ
อืมอืม
อ่าถัดจากประตูห้องน้ำไปฝั่งซ้ายจะเป็นระเบียงครับผม
ครับ
นะครับทีนี้อ่าพอ อ่าเข้ามาดูห้องกันเสร็จปุ๊บ พออ่าเสร็จปุ๊บลงมาข้างล่างกัน ล็อกห้องเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ทีนี้แม่เขาก็สังเกตว่าเออไอห้องที่ผมอยู่เนี่ย มัน มันดูไม่ค่อยโอเคเพราะห้องห้องเนี้ยผมอยู่ที่ชั้นสองนะครับ
ครับ
มันตรงกับเหมือนกับเป็นทางสามแยกพอดีอะ
อา
แต่ประเด็นคือห้องผมมันตรงกับสามแยกพอดีมันเหมือนกับเป็นเขาเรียกว่าสามแพร่งนะครับถูกไหม
ครับครับ
เป็นสามแพร่งอย่างนั้นอ่าทีนี้
อืมๆๆ
ทีนี้แต่แม่เขาไม่อยากให้ผมแบบไอ้เนี่ยเหมือนกับคิดมากเพราะว่าผมก็เป็นคนกลัวอยู่แล้ว
ครับ
นะครับทีนี้ เออแม่บอกเอ้ยอ๋อแต่มันมีเหมือนกับเป็นร้านค้าขายของชำตั้งอยู่ข้างหน้าพอดี
อา
เราถือว่าอยู่หลังร้านเขาก็ไม่มีอะไรอ่ะก็สบายใจกันไปนะครับผมไม่มีปัญหาอะไร
ครับ
ผมอยู่ไปประมาณหกเจ็ดเดือนนะครับผมมีอยู่วันนึงเนี่ย ผมไปเดินไปเดินตลาดสำเพ็งเนี่ยครับ
อืม
ผมไปเจอเหมือนกับว่าเป็นเลข เลขห้องเออเหมือนกับเป็นเป็นตัวเลขอะครับผมแล้วผมก็นึกขึ้นได้ว่าเออผมอยู่มาหกเจ็ดเดือนเนี่ยห้องผมเนี่ยทั้งชั้นเนี่ย รู้สึกว่าเป็นห้องผมห้องเดียวที่มันไม่มีเลข
เออ
เออผมก็แต่ผมก็อยู่กันมาหกเจ็ดเดือนผมไม่ได้คิด ไม่ได้คิดอะไรเลยอะฮะ
เออ
แต่วันนั้นพอดีโอเค
ปกติเดี๋ยวนะหมายถึงว่าหน้าห้องอื่นเนี่ยมันก็จะมีตัวเลขกำกับถูกไหมครับ
ถูกครับผมสองศูนย์หนึ่งอืมครับ
แต่ห้องเราห้องเดียว แล้วตัวเลขตามห้องต่างๆเนี่ยมันจะอยู่ตรงไหนครับ ตรงประตูหรือว่าเหนือประตู
ตรงประตูเลยครับตรงประตูที่มันส่องเอ่อตรงแมวอะไรนะตามแนวอะครับผม
เออ แล้วตัวเลขเนี่ย
อยู่ตรงนั้นเลย
ที่เขาสลักไว้เนี่ยมันสลักด้วย เขาเรียกว่าเป็น เป็น เป็นอะไรฮะ อย่างเช่นพลาสติก
เป็น เป็นเป็นไม้ครับเป็นไม้ปะไปอีกทีนึง
อ๋อ อ่ะมีมีสองอย่างคือไม่
ประมาณนั้นเลยฮะ
ไม่หลุด ไม่ไม่ไม้เนี่ยหลุด
ครับ
หรือไม่ก็มีการเปลี่ยนประตูอ่ะ
อืม
มีสองอย่างเลย
ประมาณนั้นตอนนั้นคือผมเองก็
<laughs> ครับ เออเออ
เออผมก็อยู่มานานผมไม่คิดแต่วันนั้นอยู่ๆผมก็ไปซื้อตัวเลขเนี่ยมาแปะ
เออ ครับ
สองหนึ่งสามเลยครับผม
เออ
อ่าพอผมแปะเสร็จปุ๊บก็ไม่คิดอะไรครับผมต่อมามาอาทิตย์นึงครับพี่
ครับ
ทีนี้ตอนนั้นคือเกิดแบบไม่สบายหนักมากตอนนั้นคือผมเป็นไข้สูงมากๆเลยฮะ
อา ครับ
ทีนี้ด้วยความที่ว่าผมไม่เคยอยู่คนเดียวอะนะฮะ
อา
ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงเหมือนกันก็ได้แต่ว่าเออเดี๋ยวผมเอาผ้ามาชุบน้ำแล้วเช็ดตัวเองไปก่อนละกันอะไรเงี้ย
ครับ
ผมก็ไม่เคยไม่เคยเป็นไข้หนักขนาดนั้น
อืม
นะฮะวันนั้นคือคือหนักจริงๆนะครับพอทำอ่ะทำธุระส่วนตัวเสร็จปุ๊บเวลาประมาณสักสี่ทุ่มครับผม
ครับ
ตอนนั้นยังนอนไม่หลับ
อา
แต่ก่อนนะผมก็เลยอ่าใช้โทรศัพท์วิดีโอคอลไปหาเพื่อนฮะ
ครับ
ครับผมก็คือเพื่อนคนนี้ชื่อกุ้งครับผม
อืม
นะฮะผมก็วิดีโอคอลคุยกับเพื่อนโดยที่ว่าผมนอนบนเตียงแต่ผมหันหน้าครับผมไปทางทีวีเหมือนนอนคว่ำอะครับพี่
ครับ อา ๆ ๆ
หันหน้าทางทีวีแต่ว่าเท้าผมตอนเนี้ยมันจะอยู่ตรงประมาณช่วงหัวนอนถูกไหมครับ
ครับ
อ่าผมก็อ่านอนคุยโทรคุยวิดีโอคอลกับเพื่อนปกติ
อา
คุยไปคุยมาเพื่อนทักรอบแรกว่า อ้าวไม่ได้อยู่คนเดียวเหรออยู่กับใครอ่ะ
อา ครับ
อ่าผมก็ อ๋อไม่อยู่กับใครอยู่คนเดียวเนี่ยเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็นอนแล้ว
อืม
ตอนนั้นคือผมก็เริ่มก็ก็ก็แบบรอบแรกก็ก็ยังคิดว่าอ๋อเพื่อนเพื่อนแซวๆครับผมแกล้งเล่นแหย่เล่นอะไรเงี้ย
เพื่อนแกล้งอำๆเออ ๆ ๆ ๆ
เอออำผมทีนี้แต่ปุ๊บคุยไปได้อีกแป๊บหนึ่งรอบที่สองเพื่อนทักมาอีก
อืม
เพื่อนก็บอกอีกว่าเอาจริงๆอยู่กับใครบอกมาเลยไม่แบบเหมือนกับไม่ต้องมาแอบนะ
อา
ตอนนั้นคือผมโมโหมากผมบอกเพื่อนว่าบอกว่าอยู่คนเดียวไงแล้วผมกดวางหูไปเลย
เออ
สักพักหนึ่งประมาณไม่ถึงไม่ถึงหนึ่งนาทีเพื่อนโทรกลับมาแต่เป็นการโทรนะครับไม่ได้คอลวิดีโอแล้ว
ครับ อืม
บอกว่าเออแล้วทำไมต้องโมโหด้วยอยู่คนเดียวใช่ไหมบอกเอออยู่คนเดียวประมาณนี้ครับผมจนทีนี้เพื่อนผมก็อยู่คนเดียวเหมือนกันแต่เขาอยู่แค่เอออยู่
อืม ครับ
อยู่คนละที่เลยครับ
อืม
อืม ตอนนั้นคือผมก็ ก็แบบ พอเพื่อนรู้ว่าผมอยู่คนเดียวจริงๆเพราะผมไม่ได้โกหก
ครับ
แล้วแล้วตัวผมเองก็เริ่มใจไม่ดีแล้วครับว่าเออ มันทำไมถึงพูดแบบนี้
อืม
นะครับผมพอเราเหมือนแล้วเราก็เปลี่ยนเรื่องคุยอะครับพยายามคุยให้มันให้มันตลกอะครับเพราะตอนนั้นมันมันคือสี่ห้าทุ่มแล้วครับพี่แจ็คมันมืดแล้วครับ
ครับ ครับ
พยายามคุยเรื่องอื่นให้มันสนุกแต่มันไม่หนุกแล้วครับตอนนั้นคืออารมณ์คือมัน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 ดาวไปแล้วฮะ
อา ๆ
อ่า นะครับผมเรื่องนี้มันก็โอเคผมก็เก็บเอาไว้ก็ไม่ได้เล่าแล้วผมก็ไม่ถามต่อด้วยว่า มีอะไรเพราะผมไม่อยากรู้ตอนนั้น
ครับ
นะครับผมทีนี้ต่อมาเนี่ยช่วงประมาณ ช่วงประมาณ ต่อมาไม่เกินเดือนหนึ่งอะครับผม
อืมอืม
ผมมีมีแพลนว่าจะต้องย้ายที่ทำงานนะครับพี่
ครับ
ทำให้ผมจะต้องย้ายออกจากห้องนี้
อา
นะครับผมเหลือประมาณเดือนหนึ่ง
ครับ
นะครับผมช่วงต้นเดือนเนี่ยผมเองก็นัดกับเพื่อนกลุ่มเดิมนะครับผม อ่ะก็มีคนที่ชื่อกุ้งใช่ไหมครับผม
อา
แล้วก็มีเพื่อนอีกสักประมาณสามคนนะครับรวมกันรวมผมด้วยเป็นห้าคนเนี่ย
ครับ
ต้องไปเที่ยวต่างจังหวัดด้วยกัน
อืม
ก็เลยมารวมตัวนอนกันที่ห้องผมตอนนั้น
ครับ
นะฮะทีนี้เตียงด้วยความที่ห้าฟุตเนี่ยมันจะนอนได้แค่ประมาณสามคน
อา
แบบเบียดๆกันหน่อยนะครับผมนอนนอนได้สามคน
ครับ
ทีนี้เพื่อน อีกสองคนต้องนอนข้างล่างก็คือจะมีคนที่ชื่อกุ้งกับแฟนเขานอนข้างล่างส่วนผมกับเพื่อนอีกสองคนนอนอยู่บนเตียง
อืม อืม
ทีนี้คืนนั้นเองอะครับผม ฮัลโหลครับ
ครับ คุณเจ
เอ่อเอาฮัลโหลได้ยินไหมฮะ
ได้ยินชัดเจนครับ
โอเคครับผม
ครับ
ทีเนี้ยเดี๋ยวเอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับพอดีว่าตอนตอนที่ผมบอกว่า
อา
เดี๋ยวย้อนกลับไปนิดนึงได้ได้ไหมครับ
อา ครับ
โอเคครับตอนนั้นที่ผมบอกว่าผมไม่สบายแล้วผมก็วิดีโอคอลคุยกันถูกไหมครับผม
อา อาๆ ๆ ๆ ๆ
อ่าอ่าแล้วเราวิดีโอคอลคุยกันเสร็จปุ๊บทีนี้ผมก็อ่าวางหูเพื่อนไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ
คืนนั้นเลยครับผม ผมนอนอยู่บนเตียงทีนี้ด้วยความที่ว่าพอนอนพอผมปิดไฟมืดแล้วอะครับผม
อืม
แสงจากหน้าห้องอะครับผม
อืม
มันจะสาดลอดผ่านประตูเข้ามาแล้วก็ตรงไปที่ห้องน้ำคิดออกใช่ไหมฮะ
ครับ
วันนั้นผมนอนอยู่ก็ตัวเอ่อตัวร้อนๆหนาวๆอยู่นะครับคืนนั้น
อืม อืม
ทีนี้อยู่ๆเนี่ยผมเหมือนกับสะดุ้งตื่นขึ้นมาครับแค่เหมือนกับสะดุ้งลืมตาขึ้นมาตอนประมาณน่าจะช่วงประมาณตีสามตีสี่ได้
ครับ เออ
นะครับผมตอนนั้นคือพอลืมตามาเสร็จปุ๊บ ผมเห็นว่ามีผู้ชายคนนึงนั่งกอดเข่าอยู่ข้างๆเตียงผม
อืม
ผมเห็นเป็นผู้ชายนะครับผมสั้นๆ
ครับ
ตอนนั้นคือคือพอผมเห็นแวบแรกปุ๊บผมตกใจถึงกับว่าเฮือกเลยครับผมพอเฮือกเสร็จปุ๊บผมเดินไปผมเราเราฝั่งสวิตช์เปิดไฟอยู่ฝั่งขวามือ
อา ครับ
ปลายเท้าตรงประตูเลยครับผมประตูทางเข้าอ่ะ
อืม
ผมตกใจ ผมก็เอื้อมไปเปิดไฟเลย
อา
นะครับพอผมเปิดเสร็จปุ๊บ ตรงนั้นมันกลับเป็นหมอนข้างอะฮะ
อา
อ่าเหมือนกับเหมือนกับเหมือนกับผมหนุนหมอนข้างไว้ที่เท้าอะฮะ
ๆ ครับ
แต่ผมก็แปลกใจว่าเอ๊ะผมว่าผมผมมองไม่ผิดแต่ผมก็ไม่ได้คิดเพราะตอนนั้นอยู่คนเดียวก็ไม่อยากจะคิดด้วยครับว่าคืออะไร
ครับ
ตอนนั้นคือลักษณะที่ผมเห็นเนี่ยมันจะเป็นอ่าค่อนข้างชัดครับพอแสงมันสาดเข้ามาเป็นผู้ชายนั่งกอดเข่าแล้วก็ก้มหน้าอยู่
อา ครับ ๆอืม
นะฮะผม เป็นเอ่อเสื้อลักษณะจะเป็นสีฟ้าฟ้าเก่าๆหน่อยครับ
อืม ๆ
อืมประมาณนั้นที่ผมเห็นนะ
ครับ
โอเคทีนี้พอเช้าวันนั้นวันนั้นคือผมนอนไม่หลับแล้วฮะ
อืม
จนเช้าผมก็ออกไปทำงาน
ครับ
นะครับผมผมก็ไปทำงานปกติก็ยังไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังก็เก็บเอาไว้เพราะว่าไม่ไม่อยากจะไม่รู้ว่าเราเห็นคืออะไรกันแน่ฮะ
อา อา
เออแล้วเราเราพอต่อมาสักสักประมาณที่ผมบอกอะไปเที่ยวต่างจังหวัดกับเพื่อน
ครับ
พวกเพื่อนผมก็มานอนกันที่ห้องนอนเรียงกันเลยครับผมห้าคน
อืม
นอนบนเตียงสามข้างล่างสอง
ครับ
ทีเนี้ยเตียงผมมันจะเป็นเตียงเหล็กอะฮะ เป็นเตียงเหล็กนะฮะ
อืม ครับ
ข้างล่างมันจะโล่งเลยครับผมคิดออกใช่ไหมพอเรามองถ้าเกิดคนนอนอยู่มองไปมันก็จะโล่งเลยครับผมมองเห็นประตูใช่ไหมฮะแล้วก็จะมีแสงสาดเข้ามา
ครับ อืม อืม
ตอนนั้นก็ประมาณสักสักเที่ยงคืนตีหนึ่งนะครับพวกผมก็เริ่มทยอยปิดไฟอ่ะปิดไฟปิดไฟปิดไฟแล้วนอนกัน
อา
นอนยังไม่ทันหลับหรอกครับนานๆเพื่อนจะมานอนทีก็คุยเล่นกันนู่นนี่นั่นใช่ไหมครับผม
อา
เสร็จปุ๊บทีนี้ เพื่อนผู้หญิงที่นอนอยู่ข้างล่างเนี่ยเขาก็พลิกซ้ายพลิกขวาถ้าพลิกขวาจะเห็นใต้เตียงพลิกซ้ายก็เห็นแฟนเขาถูกไหมฮะ
อา ครับ
วันนั้นอยู่ๆปุ๊บเขานอนนอนอยู่แล้วเขาก็ตะโกนขึ้นมาดังมากเลยว่าเปิดไฟเปิดไฟ
เออ
พวกผมก็ตกใจว่าอุ๊ยก็กุลีกุจอผมก็เปิดไฟเลยครับผมทีนี้
อา
บอกเป็นอะไร เพื่อนบอกว่าไม่มีอะไรไม่มีอะไรเลยก็เลยแบบเอ๊ะแต่แต่เราทำที่เราเป็นเจ้าของห้องอะฮะ เราเองก็บอกว่าเราเองก็ไม่อยากที่จะถามอะไรนะตอนนั้นนะครับผมเพราะผมก็ต้องอยู่ต่อที่นี่ไปอีกถูกไหมครับ
อา ครับ
ทีนี้ผมก็เลยบอกว่าไม่มีอะไรใช่ไหมบอกว่าไม่มีอะไรแต่ตอนนั้นคือเพื่อนบอกว่าขอเปิดไฟหน้าระเบียงไว้ได้ไหม
เออ
ผมเลยบอกว่าเปิดไฟแสงมันเข้าอะฮะแต่แต่ว่าอ่ะจะเปิดก็เปิดครับผมก็เปิดไฟหน้าระเบียงให้เพื่อนแล้วก็นอนกันต่อ
อืม ครับ ครับ
นะครับผมอ่ะอันนี้ก็ก็ไปเที่ยวอะไรกันปกตินะครับผมก็ทีนี้ จนมาช่วง ประมาณวันที่อ่าประมาณช่วงท้ายๆเดือนนะครับผม
ครับ
อ่าผมผมต้องออกจากห้องเนี้ยประมาณตอนสิ้นเดือน
อืม
นะฮะประมาณช่วงก่อนสัปดาห์สุดท้ายฮะ
ครับ
ผมก็ไปนอนไปนอนกันที่บ้านเพื่อน ซึ่งอยู่แถวหอผมอะฮะ
ครับ
ไปนอนรวมตัวกันสามคนมีผมแล้วก็มีกุ้งที่วิดีโอคอลคุยกันใช่ไหมครับผม
อืม ๆ
แล้วก็มีเพื่อนอีกคนนึงชื่อหวานนะครับผมเป็นผู้หญิง
ครับ
นะฮะก็นอนกันตอนนั้นก็คือไปนอนกันที่บ้านเพื่อนคนเนี้ยก็คือก็คุยเล่นกันปกติจนมันดึกแล้วครับผมตอนนั้นก็เลยปิดไฟแล้วทีนี้
อา ๆ
แล้วเพื่อนคนที่ชื่อกุ้งก็ถามผมว่าเออจะอยู่ห้องเนี้ยอีกนานเท่าไหร่
อา
พอพอเขารู้ว่าผมต้องย้ายออกใช่ไหมครับ
ครับ
ผมว่าโอ๊ยอาทิตย์สุดท้ายแล้วเดี๋ยวผมก็ออกแล้วเดี๋ยวผมก็ต้องย้ายแล้ว
อา
นะฮะทีนี้เพื่อนก็เลยก็เลยถามว่ามีอะไรหรือเปล่าอยู่ๆมาถามผมอ่ะ
อืม
เออทีนี้เพื่อนก็เลยบอกว่า ก็ไม่มีอะไรอ่ะแต่ทีนี้ผมอ่ะก็ยังเอะใจกับเรื่องที่ผมเจอในคืนนั้นแล้วก็ที่เขาวิดีโอคอลคุยกัน
เออ เออ
ผมบอกว่าเอาจริงๆปะเราติดใจมากเลยตอนเนี้ยเล่าให้ฟังได้ไหม
ครับ
ทีนี้เพื่อนบอกว่าไม่มีอะไรแบบไม่มีอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อา
คะยั้นคะยอครับผมผมกับคนที่ชื่อหวานก็ช่วยกันบอกว่าเออให้เล่ามาเหอะ
ครับ
ประมาณนี้ครับผมนะฮะตอนนั้นคือผมเองยังไม่เล่าให้ใครฟังนะฮะเรื่องที่ผมเจอตอนคนนั่งอยู่ใช่ไหมฮะ
อา อือ ๆ ๆ ๆ
เออเพื่อนก็เริ่มเล่าครับ
ครับ
ตอนนั้นคือระหว่างที่วิดีโอคอลคุยกับผม
อืม
นะฮะเขาทักครั้งแรกพอเขาเห็นเป็นเออเหมือนกับเป็นผู้ชายเลยครับผม
ครับ
คานเข่าแล้วเดินผ่านหลังผมไป
เฮ้ย เฮ้ย ตอนที่วิดีโอคอลคุยกันอะนะ
อารมณ์ ใช่ครับเขาให้ทักครั้งแรกว่าผมอยู่กับใคร
เออ ๆ เออ
อ่าทีนี้เขาเดินผ่านหลังผมไปมันมันผ่านกล้องอยู่แล้วนะครับผม
ครับ
ผมก็บอกว่าผมไม่ได้อยู่กับใครใช่ไหมฮะจำได้ไหมแล้วเนี่ยแล้วสักพักหนึ่งเพื่อนทักรอบที่สอง
อา อืม อืม
พอเพื่อนบอกว่าผู้ชายคนนั้นน่ะเดินผ่านหลังผมกลับมาครับแล้วก็เหมือนกับมานอนข้างๆผมประมาณนั้นน่ะ
เออ อุ๊ย เหรอ?
อย่างนั้นเลยครับ
ที่เราแบบว่า
พอเพื่อนเล่า
ที่เราบอกว่า เฮ้ย มันก็ไม่มี ไม่ ไม่ได้อยู่กับใคร แล้วเราก็กดวางหูไป ณ ตอนนั้นเฮ้ย
ถูกครับ ใช่เพื่อนทักรอบที่สองเพื่อนบอกว่าเห็นว่าเขาก็เดินกลับแบบเหมือนคานเข่ากลับมาเพราะว่าเขาเดินบนเตียงเออคนไม่เดินบนเตียงอยู่แล้วฮะต้องต้องต้องคานเข่าอยู่แล้วถูกไหมฮะ
เออ ๆ เออ อืม ๆ
คานเข่ากลับมาแล้วมันเหมือนกับมาอยู่ข้างๆผมอย่างนั้นนะ
ครับ
แล้วผมกดวางหูไปเลย
อา
ตอนนั้นคือผมเองก็บอกว่าถ้าเห็นชัดขนาดเนี้ยแต่ว่าต้องรู้ลักษณะใช่ไหม
ครับ
ว่าใส่ชุดใส่อะไรยังไงหรือว่าอะไรลักษณะยังไงเพื่อนบอกว่าเป็นผู้ชายผมสั้น
เออ เออ เออ
ใส่เสื้อเก่าๆสีฟ้าพี่แจ็ค
เป๊ะ
ไปกับที่ผมเจอ
เออ
ตอนนั้นคือผมอ่ะเจอปลายเท้าผมก็เห็นลักษณะนี้แต่ผมแค่ไม่เล่าเล่าให้ใครฟัง
ๆครับ
เพราะผมก็คือผมก็ไม่รู้ไม่รู้จะเล่าไปหาอะไรใช่ไหมตอนนั้นคือผมผมผมก็เก็บเอาไว้อะฮะ
อืม ครับ
ไม่เล่าให้ใครฟังนะฮะ
อาๆ
แล้วทีนี้เราเราเพื่อนอีกคนก็ถามต่อว่าอ้าวเราอีที่เราไปจะไปต่างจังหวัดกันน่ะ
อา
แล้วอยู่โวยวายทำไมคืนนั้น
อา
นะฮะเพื่อนบอกว่าระหว่างคืนนั้นน่ะมันประมาณเที่ยงเที่ยงคืนตีหนึ่งใช่ไหม
ครับ
เพื่อนเขาพลิกซ้ายพลิกขวาอยู่นะครับนอนไม่หลับทีนี้อยู่ๆตอนที่เขาพลิกขวาไปเนี่ยหน้ามันจะส่องไปทางใต้เตียงถูกไหมครับ
อืม ครับ
นะฮะแล้วอยู่ๆนะครับเขาก็ลืมตานะครับมองไอ้ตรงประตูอ่ะมันคิดออกมันจะเป็นปลายเท้าปลายเตียงใช่ไหมครับผม
ครับ
อยู่ๆอะครับผมเขาเห็นมีผู้ชายโผล่หัวลงมาแล้วมันจ้องหน้าเขาอยู่อะพี่
เฮ้ยโผล่ลงมาจากเตียงอะเหรอ?
<laughs> ถูกครับแล้วซึ่งตรงนั้นมันคือขาพวกผมอ่ะมันไม่ใช่หัวพวกผมไง
เฮ้ย เออๆเออ
พอโผล่มาปะทะกันเดี๋ยวปุ๊บเขาก็โวยวายเลยทีนี้
เฮ้ย น่ากลัวว่ะ เออ
ใช่ทีนี้พอเขาพอเขาพูดเดี๋ยวปุ๊บนั่นแหละเราเราพอเขาตอนที่เขาเล่าให้ฟังพวกผมมานอนสามคนจับมือกันแน่นเลยว่าเขาจะเล่าอะไรต่อ
ครับ เออ
ตัวเขาเองก็กลัวผมก็กลัวไงคิดออกไหม
ครับ
เท่านั้นแหละพี่พอเขาเล่าเรื่องนี้เสร็จปุ๊บผมนอนห้องนั้นไม่ได้แล้วอะ
อา
แต่มันจำเป็นไงพี่เพราะมันต้องนอนเจ็ดวันถูกไหมกว่าผมจะออกจากห้องเนี้ย
ๆเดี๋ยวนะตอนนั้นเนี่ย ตอนนั้นข้อมูลทุกสิ่งทุกอย่างมันพรั่งพรูออกมาหมดแล้วนะ ตอนนั้นตัวของคุณเจก็ยังไม่ตัดสินใจเล่าสิ่งที่คุณเจเจอนะ
ใช่ ตอนนั้นยังฮะ
เออ เออเออ
ยัง
เออ
นั่นแหละ
ครับ
ทีนี้เสร็จปุ๊บอ่ะพอ ผมแบบอ่ะเพื่อนเล่ามาขนาดนี้แล้ว
อา
คืนนั้นเลยฮะ
ฮะ
ตัวผมเองก็ต้องพูดของผมบ้างแหละ
ครับ
ก็เล่าให้เพื่อนฟังแบบละเอียดเลยฮะว่าวันนั้นน่ะคืนที่เราวิดีโอคอลกันเอาจริงตอนที่ผมนอนอ่ะ
อา
ผมก็เจออย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมครับผม
ครับ
เออมีคนมานั่งอะไรเงี้ยครับผม พอเล่าเสร็จปุ๊บอ่ะต่างคนเจอตรงกันปุ๊บเช้ามาก็ออกไปทำบุญด้วยกันเลยครับทีนี้
อืม เออๆ
เออตักบาตรแต่เช้านะครับผม
ครับ
ทีนี้พี่แจ๊คผมต้องอยู่ต่อที่เนี่ย
อืม
อีกประมาณอาทิตย์นึงอ่ะ
โอ้โฮ
นะฮะ
งานหยาบอืม
ตอนนั้นอะผมเอาจริงผมอยู่คนเดียวไม่ได้
ครับ
ผมก็ไปขอให้แม่กับน้องสาวผมอ่ะ
อา
มานอนเป็นเพื่อนหน่อย
ครับ
โดยที่ตอนนั้นเองอ่ะผมก็ยังไม่เล่าให้เขาฟัง
อ๋อไม่บอกเขาด้วย
ยังไม่บอกเลยฮะว่าผมเจออะไรช่วงวันช่วงช่วงวันแรกอะฮะ
ใจร้ายใจร้าย เออเออ
ผมยังไม่ผมพออีกวันหนึ่งผมผมก็บอกแม่ว่ามานอนเป็นเพื่อนผมหน่อย
ครับ
นะฮะแล้ววันที่เขามานอนคืนแรก
อืม
นะครับผมเออเขามาถึงกันช่วงประมาณบ่ายๆไงฮะ
ครับ
ผมเองเนี่ยตอนนั้นนะผมเองก็ก็อ่าไปทำงาน
อืม
แล้วผมก็เล่า เล่าเรื่องเนี้ยครับผมในในเว็บกระทูเว็บหนึ่งแล้วกัน
ครับ
นะระหว่างที่ผมเล่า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 ไปอ่ะพี่แจ๊คผมเล่ามาจะช่วงบ่ายๆอ่ะฮะ
อา อา
ตกตอนเย็นอ่ะพี่
ครับ
มันมีคนอ่านและคนเมนและคนแชร์เยอะมากเนี่ยที่ผมไม่เคยเล่าอะไรพวกนี้ในเว็บเลย
เออ
พอคนมันเล่ามันแชร์มันอะไรต่อไปอ่ะตกเย็นวันนั้นมาเจ้าของหอรู้เลยฮะว่าว่าเป็นผม
<chuckles> เหรอ
ตอนนั้นนะผมยังเด็กอยู่เออก็ก็ยี่สิบกว่าแต่ผมคงระบุระบุเยอะไปหน่อยฮะ
เออ หมาย
เจ้าของหอผมรู้เลยขึ้นมาโวยวายอยู่หน้าห้อง
เออ หมายถึงว่าเรา เราระบุ detail ของหอเนี่ยเยอะไปนิดหนึ่ง
ถูกครับ ใช่ระบุระบุเยอะไปผมไม่รู้ว่าเรื่องที่ผมเล่าในเว็บมันจะมันจะถึงหูเขาอ่ะพี่คิดออกไหมฮะ
<chuckles> เออ เออ เออๆๆๆ
ภายในช่วงเวลาแค่ประมาณสี่ชั่วโมงนะเจ้าของหอรู้
ครับ ครับ
ตอนนั้นก็แบบว่าโอ้โหผมก็จะกลับดีไหมเนี่ยผมก็ไม่กล้ากลับแต่แม่กับน้องก็อยู่ในนั้นไง
อา อา
อ่าทีนี้ตอนตอนนั้นคือแม่กับน้องก็ไม่รู้จนจนตอนนั้นเหมือนกับว่าผมก็ส่งเรื่องเนี้ยไปให้แม่กับน้องเขากะจะต้องส่งให้เขาครับ
เดี๋ยวนะตอนที่ ตอนที่เจ้าของหอรู้อะครับว่าเนี่ยเป็นตัวคุณเจเนี่ยมาเขียนเรื่องของหอเขาเขาว่ายังไงตอนนั้นน่ะ
ครับ ใช่ ขึ้นมาบนห้องเลยครับผมเคาะประตูหาแม่กับน้องแม่กับน้องนั้นคือยังไม่รู้เรื่องใช่ไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้น
เออ เออ ครับ
ทีนี้เขามาเคาะประตูบอกว่า อ้าวแล้วลูกเธอเป็นเหมือนกับว่าน้องผู้ชายไปไหนก็เลยว่าอ๋อเขาไปทำงานแล้วเขาบอกว่า
เออ เออ
เหมือนกับลูกเธอบ้าหรือเปล่าอะไรเงี้ยไปพิมพ์แบบเนี้ยผมเออฉันน่ะเสียหายอะไรเงี้ย
เออ ครับ
แม่ตอนนั้นแม่ไม่รู้เรื่องครับว่าเกิดอะไรขึ้นจนผมต้องส่งเรื่องนั้นไปให้แม่อ่าน
อืม ครับ
ส่งผ่านน้องสาวไปแล้วก็ให้แม่นั่งอ่านทีนี้แม่เขาก็แบบเอาหูเราฉันต้องนอนห้องนี้เหรอเพราะผมกลับไม่ได้ตอนนั้นผมไม่ผมเอาจริงผมกลัวมากเพราะเขาเหมือนกับว่าจะจะมีเรื่องนู่นนี่นั่นจะไปแจ้งไปอะไรเงี้ยครับผม
อา เออ ครับ
ผมก็กลัวมากปรึกษาเลยว่าจะต้องทำยังไงต่อตอนนั้น
ครับ
นะครับผมใช่แล้วนี้เราเราจนจนเหมือนกับว่าก็ก็ไปเคลียร์กันนะครับจนเรื่องเนี้ยมันมันจบไปผมก็ย้ายออกเลยในในประมาณสองสามวันต่อมา
อา อืม ครับ
นะครับผม
เออ
ทีนี้แต่ปุ๊บเราเราเราแม่ แม่ก็มาเล่าให้ฟังตอนหลังว่าวันวันนั้นที่ว่าแม่มาดูห้องกับผมวันแรกอะ
อืม
แม่บอกว่าพอมาถึงปุ๊บเปิดประตูห้องปุ๊บแม่ถามว่า พี่เขาอยู่กับใครอ่ะ
อา
แล้วผมบอกว่าตอนนั้นคือไม่มีใครอยู่ในห้องใช่ไหมครับผมผมเปิดประตูเข้าไป
ครับ
นะฮะทีนี้แม่แม่แม่ถามคำถามนะว่าพี่เขาอยู่กับใคร
อืม
นะฮะแล้วทีแต่ผมเล่าให้แม่ฟังแล้วว่าพี่เขาอยู่คนเดียวเป็นพี่ผู้หญิงนะฮะพอแม่บอกว่าวันแรกที่แม่มาแม่เจอคนอ่ะเดินออกไปทางระเบียงอ่ะ
อืม อ๋อแม่เห็นก่อนแต่แม่ไม่พูด
แม่เห็นเลยแม่ไม่พูดเพราะว่าผมมาจัดการเรื่องค่ามัดจำอะไรต่อกันหมดแล้วอะฮะ
อ๋อ อ๋อ
แล้วที่แม่เห็นคือเหมือนกับว่าเขาเปิดแบบเหมือนกับระเบียงมันเปิดแล้วเขาก็เดินออกไปตรงระเบียงเป็นเป็นเป็นผู้ชายที่เขาเห็น
ครับ ครับ
แต่แม่ไม่พูดให้ผมฟัง
เออเออเออ
อ่าฮะ
ครับ
ใช่ครับผมก็นั่นแหละครับเรื่องครับก็ก็ก็จะเป็นเป็นประมาณนี้ครับผมก็ไม่รู้นะครับว่าว่าว่าคือใครหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าผม
อืม เออ
ผมเอาจริงตอนนั้นคือแค่ว่าเรื่องเรื่องที่ว่าไปคุยกันที่นู่นนี่เอ่อที่ที่สำนักงานอะไรเงี้ยครับมันมันว่ายุ่งแล้วอ่ะ
ครับ อืม
ตอนนั้นพอเรื่องนี้จบปุ๊บผมก็รีบขนของออกแล้วก็ไม่มีเวลาที่จะถามใครเลยฮะว่า
ครับ
มันเกิดอะไรขึ้นที่นั่นอะไรเงี้ยครับ
เออไม่
ครับผม
ก็คือไม่รู้ใช่ไหมครับว่าที่เนี่ยมันมีประวัติความเป็นมาอะไรหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆด้วย location ของห้อง
ครับ
ถูกไหมมันเป็นลักษณะ ตรงทางสามแพร่ง เออมันอาจจะมีอะไรหรือไม่มีอะไรไม่รู้ผมว่าเรื่องนี้เท่าที่จับไทม์ไลน์นะคุณเจ
ใช่ครับ ครับ
เหมือนกับบางสิ่งบางอย่างที่คุณเจสัมผัสได้แบบชัดๆน่ะมันมาพร้อมกับตัวเลขห้องที่คุณเจเอามาติดอ่ะ
ใช่เลยครับ
ทำไมตอนนั้นเนี่ยถึงนึกเอาเลขสองหนึ่งสามมันมีความหมายอะไรหรือเปล่านะตอนนั้น
อืมตอนนั้นที่ผมติดไปอะนะฮะ
เออ
ผมไม่ได้คิดอะไรเพราะผมเป็นคนกลัวอยู่แล้วพี่แจ๊ค
เออ เออ
แต่ผมแค่สงสัยว่าทำไมห้องอื่นเขามีเลขห้องแต่ผมไม่มี
ทำไมถึงต้องเป็นเลขสองหนึ่งสามเช่นห้องข้างๆเรามันเป็นสองหนึ่งหนึ่ง
อ๋อ
สองหนึ่งสองหรือเปล่าอ๋อมันขาดสอง
ถูกครับใช่ฮะ ใช่มันมันเรียงมาเลยครับผมสองหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสามแล้วก็หนึ่งสี่เป็นห้องตรงข้ามผม
อืม อ๋อก็คือรู้แล้วว่า
ผมมาอยู่ในสุดเลย
รู้แล้วว่าของเราเนี่ยต้องเป็นสองหนึ่งสามแน่ๆ
อ่า ใช่ครับแต่แค่ว่าเขาไม่มีเลขแปะไว้ตั้งแต่แรกที่ผมมาอยู่
เดี๋ยวผมถามนิดนึงไอ้ประตูที่มันไร้ซึ่งตัวเลขอะครับคุณเจ
ครับ
มันเป็นประตูเหมือนกับห้องอื่นๆหรือมันผิดปกติกว่าห้องอื่นๆ
เป็นประตูเหมือนห้องอื่นๆครับแต่ประตูที่เนี่ยเป็นประตูไม้ฮะ
สี อ่า สีเดียวกันหมด
สีเดียวกันครับ
อ่าโอเคถ้าสีเดียวกันก็ยังพอ
ครับผม
ยังพอที่จะเป็นไปได้ว่าเฮ้ยมันอาจจะเป็นประตูเดิม คือถ้ามันมีการเปลี่ยนประตูใหม่
ครับ
ยังไงสีมันก็อาจจะมีการผิดแปลกไปจาก
ครับ
ห้องปกติทั่วไปที่มันไม่ได้ทำมาจากโรงงานเดียวกันนะถูกไหม
ใช่ครับใช่
เออนะครับมันอาจจะ
ครับ
ตัวเลขหลุดหรืออาจจะมีการแค่แค่ตัวเลขหลุดหรืออาจจะมีการเปลี่ยนประตูอันนี้เราก็ไม่รู้
อืม ครับ ใช่คือตอนนั้นนะผมไม่แน่ใจว่ามันเกี่ยวกับถ้าเกิดเอาจริงถ้าเกิดผมเห็นห้องแล้วเห็นตัวเลขหนึ่งสามลงท้ายผมก็ว่ามันก็ไม่น่าแล้วว่าถ้าเกิดสำหรับตัวผมนะ
เออ อ่า อ่า อ่า
เลขสิบสามเลขอะไรอย่างเงี้ยแม่เขาก็ซีเรียสเรื่องนี้ด้วยแต่ตอนนั้นแม่ที่มากันก็ไม่รู้เลยว่าห้องผมมันเลขอะไรเพราะเราไม่ได้ดูตรงนี้กันเลยฮะ
อ่า แต่อ๋อเราเป็นคนที่จะมีความคิดเกี่ยวกับเลขสิบสามอยู่แล้วแต่วันที่เราไปเดินสำเพ็งแล้วเราไปซื้อไอ้ตัวเลขนี้มามันลงท้ายด้วยสิบสามตอนนั้นซื้อไม่ได้คิดอะไร
ครับ ไม่ได้คิดครับ ก็แค่ว่าจะอยากอยากจะมีเลขมาแปะหน้าห้องเหมือนคนอื่นเขา <laughs> ครับผม
เออ
ใช่
เฮ้ยน่ากลัวไอ้ตอนที่เพื่อนผู้หญิงอ่ะเขานอนมองใต้เตียงแล้วเห็นเหมือนกับหัวโผล่ลงมาจากเตียงจากปลายเท้าเราเฮ้ยนี่น่ากลัวจริง
ครับ ครับตอนนั้นคือผมเนี่ยคิดเลยหูยถ้าเกิดผมต้องมาเห็นอะไรแบบนั้นในห้องผมผมคงจะช็อกเหมือนกันนะพี่
เออ ครับ เออ
อ่าเห็นแค่นั้นผมว่าผมก็อึ้งแล้วนะ
ครับ
ครับผม
ภาพรวมทั้งหมดฮะคุณเจฮะอยู่ห้องนี้ได้นานขนาดไหน
ประมาณแปดเดือนได้
ก็ถือว่านานนะ
แปดกับ ใช่แต่ช่วงแรกๆที่ผมอยู่ผมก็หลับสบายดีไม่มีปัญหาอะไร
เออ แต่หลังจากที่เอาเลขนี้มาติดที่ห้องเหมือนกับเนี่ย
จน ใช่ครับ
เฮ้ยตอนแรกนะไม่รู้ผมคิดเองนะอันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะ
ครับครับ
ตอนแรกเนี่ยผมว่าเขาอยู่ ข้างนอกนั่นแหละแต่เขาจำห้องตัวเองไม่ได้ แต่พอคุณเจเอาตัวเลขไปปิดว่าเนี่ยคือห้องสองหนึ่งสามนี่เลยโทษนะฮะห้องกู
อืม ครับ
กูกลับมาห้องกูอะไรอย่างไม่รู้ไง
ครับ ครับ
เออเออเออ
เออ แต่พี่แจ๊คก็ผมมาแปลกใจผมมาเดินเดินขึ้นไปชั้นสามกับชั้นสี่ในวันสุดท้ายที่ผมขนของกันอ่ะ
นะครับ เออ ครับ ครับ
เออผมผมผมเอาเพื่อนๆมาขนกันใช่ไหมออกกันตอนกลางคืนผมก็เลยยังไงก็อยากจะรู้แล้วตอนนี้วิ่งขึ้นไปชั้นสามชั้นสี่เดินทางหนีไฟขึ้นไปฮะ
เออ อ่า ครับ
ประเด็นคือห้องที่ตรงกับผมเนี่ยจะต้องเป็นเลขเดียวกัน
อ่า
สามหนึ่งสามสี่หนึ่งสามอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะ
ใช่
ห้องตรงผมไม่มีเลขแปะเลยสักห้องฮะ
<laughs>
จริงๆครับไม่มีเลขแปะเลย
หมายถึงว่าทุกชั้นเลยเหรอ
ทุกชั้นที่เป็นลงท้ายด้วยหนึ่งสามฮะ ไม่มีเลขแปะเลยครับ
อ๋อนี่ไง
อืม
เฮ้ย
ครับ
มันอาจจะเป็นการถือเคล็ดจากเจ้าของหอหรือ มันอาจจะมีการถูกเอาออกโดยใครสักคนหนึ่ง
ครับ
เออหรือเปล่าก็ไม่รู้ไงแต่พอติดเลขสองหนึ่งสามไปปุ๊บเอาละวะ
ครับ
ห้องห้องกูเนี่ยกูกลับมาห้องกูอะไรอย่างเงี้ยเออวิน่ากลัวน่ากลัว
ครับผมก็ไม่แน่ใจ
นะฮะได้ครับคุณเจนั่นคือเรื่องสองหนึ่งสามเขาคือใครจนทุกวันนี้ก็ไม่รู้ว่าเขาคือใครอาจจะเป็น
ครับผม ใช่ครับ
อ่า คนที่เขาอยู่ตรงนั้นมานานอาจจะเป็นคนที่เคยเกิดอะไรหรือเปล่าเราก็ไม่รู้หรืออาจจะเป็นวิญญาณสัมภเวสีที่อยู่ตรงนั้นเราก็ไม่รู้ถูกไหม
ใช่ครับ
เออโหน่ากลัวน่ากลัวเรื่องนี้ขอบคุณมากๆคุณเจที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันนะ
ครับผม ได้ครับผม ได้ครับผมขอบคุณมากครับ
นะฮะขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ